วันนี้ก็ดาราเอื้ออาทรก็มูลนิธิเข้าถึงเอดส์นะฮะได้ไป หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ครับ
พี่พี่เขามอบให้
ครับ
เนาะโอเคครับมาถึงช่วงนี้เป็นเกมพันหน้าเอื้ออาทร
ครับ
นะฮะก็มีความสามารถ
ความสามารถอะไรก็ส่งมา
เข้ามา ทำได้ก็ได้สิ่งของที่ขอไป
แต่ถ้าไม่ได้ก็
ครับถ้าไม่ได้นะฮะ
เค เอฟ ซี ครับมอบเงินรางวัลให้ สามพัน บาท
เค เอฟ ซี
วันนี้เป็นอีเมลเข้ามาครับ
อีเมลเข้ามา
เคยมาในรายการเราอยู่แล้วนะ
เคยมาแล้ว
อาจจะหลายปี
ครับ
อาจจะหลายปีแล้วนะฮะคือคุณบิน
บิน
นะชื่อบินบรรลือฤทธิ์
บินบรรลือฤทธิ์อยู่นี่
ชื่อบินเพราะว่าเป็นชื่อเล่นชื่อบินเพราะว่าชื่นชอบชื่นชอบบินบรรลือฤทธิ์
จำผิดจำผิด
ครับ คนนี้ไม่ใช่บินนะคนนี้เอกพันธ์ครับคุณปีดานี่เขียนอีเมลเข้ามาสมัครกับเราเขาเคยมารายการเราแล้วเล่นรูบิก
ไอ้รูบิกไอ้สี่เหลี่ยมหมุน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 สีอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ครับ
นะแก้เขาเรียกแก้รูบิกกัน
ครับ
นะฮะแต่คนนี้เนี่ย เขามีความสามารถคือเขาปิดตานะปิดตาใช้จำก่อนแล้วก็ปิดตา
เฮ้ย
อ่าปิดตาอันนี้เคยมาออกรายการเราแล้ว ทำได้ หนึ่งจุดสี่หก วิวันนี้บอกว่าขอมาทำลายสถิติตัวเอง
ครับ
ในเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบหกวิจะทำสามลูก
สามลูก
ครับ
คราวนี้แล้ว
ลูกเดียว แล้ว
อันนี้ทำทำ
เวลาเท่ากันแต่ทำสามลูก
อ่าเวลาเท่ากันขอสามลูกด้วยปิดตาด้วย
แสดงว่าไปซ้อมมาดีมากนะเนี่ย
ไปซ้อมมา
คือใช้ระบบมอง
จำทีเดียวทีเดียวเลยเขาบอกนะเขาบอกนะจำทีเดียวปั๊บแล้วก็ปิดตาปั๊บแล้วก็เริ่มต้นแก้ แต่เขาใช้เวลาจำนานหน่อยสี่วัน
สี่วัน
สี่ชั่วโมง
ก็รอกันไปเรื่อยๆนะฮะสี่วัน
สี่ชั่วโมง
ครับผมเอานิดเดียวพอเขาบอกขอเวลาแป๊บเดียว
พอ
มาออกรายการเราได้
ครับ
นะฮะพบเลยครับคุณปรีดาหงษ์พิมลมาศคุณบินครับเชิญ คุณบินนะฮะคุณบินยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยอ่าเข้าก่อนกี่ปีแล้วจำได้ไหมที่มาออก
ประมาณ หกถึงเจ็ด ปี
หกเจ็ดปีแล้วหกเจ็ดปีแล้วตอนนั้นยังไม่ไม่ไม่ ยังไม่ได้เข้ามหาลัยไหมเข้ายัง
ตอนนั้นอยู่มหาลัยปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เพิ่งเรียนปโทจบครับ
ปโท
จบปโทแล้ว
ถามจริงเรียนเกี่ยวกับอะไรปโท
เอ่อเรียนวิศวกรรมเครื่องกลครับ
วิศวะเครื่องกลนะฮะ เป็นไงจบเกรดเท่าไหร่เกรดเท่าไหร่
เอ่อจบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับ
สี่จุดศูนย์ศูนย์
ปริญญาโท
วิศวะเครื่องกลนะปริญญาโท
ความจำนี่ต้องสุดยอดเลยเรียนที่ไหนครับ
เก่ง
เรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
พระจอมเกล้า
บางมด
บางมด
อ่าวิวาบางมดวิวาบางมดน่า
เรียนเก่ง
ถือว่าเป็นความอย่างเงี้ยสมองความจำดี หรือชอบคิดเลข
ก็ชอบคิดเลขด้วยชอบคิด
รูบิกยังเล่นอยู่ไหมรูบิก
เล่นอยู่ครับ
ยังเล่นอยู่เป็นประจำติดหรือไงฮะ หรือว่าอะไร
ก็ติด
หรือว่ามัน
มันเป็นความชอบส่วนบุคคล
อ๋อ
ไปเลิกท
มากนะลูก เดี๋ยวพี่จะพาไปเลิกถ้ำกระบอกไป
เขาพัฒนาจริงๆมันพัฒนาสมองนะเออเขาก่อนทำลูกเดียวนะ
ครับ
ใช้เวลาหนึ่งนาทีสี่สิบหกวิ
ใช่ครับ
เขามีสถิติโลกไหมว่าเขาแชมป์เขาอะไรใด ๆ เราติดอันดับที่อะไหรตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม ของโลกครับผม
สิบสาม ของโลกสถิติของแชมป์โลกเขาเท่าไหร่
เอ่อถ้าเป็นเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสี่วิครับ
ลูกหนึ่งเหรอ
ลูกหนึ่ง
ปิดตาป่ะ
ปิดตาครับ
ปิดตาด้วย ยี่สิบสี่ วิ โอ้โห นับหนึ่งถึงยี่สิบสี่
เสร็จแล้ว
สองสามเสร็จเลยเสร็จแล้วโอ้
ยังครับยังไม่ถึง ยี่สิบสี่
ยังไม่ถึง
ละเอียดมากละเอียดมาก
ก็ถึงแล้วลูกเวลาในการเราน้อยลูกเอ้ย
เห็นเห็นเมื่อกี้นับ
อาจจะไม่มีโอกาสเรียนปริญญาเอกโอเค แต่วันนี้เห็นบอกว่าจะมาสามลูกเลยเหรอ
สามลูกเลย
มีใครเขาแข่งกันไหมสามลูกนี่
เอ่อปกติถ้าเกิดจะเล่นหลายลูกเนี่ยเขาจะให้เวลาชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ในการ
จะเอากี่ลูกก็ได้ในการแข่งขันจริง
ๆ กี่ลูกก็ได้เหรอ
ครับผมแต่ว่าต้องภายในหนึ่งชั่วโมงทำให้เสร็จทุกอย่าง
ให้ได้จำนวนลูกมากที่สุด
ครับผม
แล้วเราต้องจำไหมเราเราต้องจำไหม
จำจำเหมือนกัน
จำดิคุณ
จำสามลูกซ้อนเลยนะมันคนละอย่างกันเลยนะสามลูกเนี่ย
ครับ ผม
คนละแบบกันเลยใช่ไหม
เดี๋ยวให้พี่ๆดาราเป็นคนตั้งให้ด้วยถูกไหม
ใครใครตั้งก็ได้
ใครตั้งก็ได้นะเดี๋ยวเราทำให้ได้เลยแต่ห้ามแกะห้องมาเลยเฮ้ยไม่ได้
อันนั้นเจ๊งอันนั้นเจ๊ง
นั่นเรียกว่าทำลาย
ไม่ไม่สมมุติว่าทำลูกนึงเสร็จไปแล้วปุ๊บก็เปิดตามมาจำลูกที่สอง
ไม่ ไม่ไม่ไม่เพราะเวลามันยังจับอยู่
ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยจำทีเดียวเลยเหรอคุณมีเทคนิคไหมมีเทคนิคไหม
มีเทคนิคไหม
ก็คือเทคนิคเนี่ยก็คือเปลี่ยนจากข้อมูลที่เราต้องการจำเป็นภาพแล้วเราก็จะจำได้ดีขึ้นครับ
โอ้
ไอ้จำภาพเนี่ยมันมันมันใช้จินตนาการของเราเอง
ครับก็
จำ
จำ
โอ้โห
ปิดตาแล้วจำได้อย่างนี้เหมือนมองเห็นเลยนะครับเหมือนตาทิพย์นะผมอยากจะบอกว่าผมรู้จักคนตาทิพย์อยู่คนหนึ่งนะเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักเลยว่าอยากจะเชิญเดี๋ยวโทรโทรศัพท์ไม่รู้แกว่างเปล่า
ใครฮะ
เขางานแกเยอะมาก
ใครฮะ
สินแสหวด
เฮ้ย
โอ้โห
เขาเก่งเรื่องอะไร
ตาทิพย์
ตาทิพย์ยังไง
สินแสหวดคนตาทิพย์
เฮ้ย
เรียกสินแสหวดคนตาทิพย์แต่ทำไมกลายเป็นสองคนนี้ออกมาล่ะครับแล้วสินแสจะมีตาทิพย์มองเห็นอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาหาพร้อมๆกันแต่ช่วงนี้ไปจ่ายค่าหอกันก่อนครับ
สวัสดีครับ สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ชมรายการเกมพันหน้านะครับทุกวันอาทิตย์ในช่วงเวลานี้ครับกับช่วงเวลาเกมพันหน้าจ่ายค่าหอนะครับผมผมจะมาแจกโชคให้คุณนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผู้โชคดีอยู่ที่นี่ครับ หอพักสินเสนีนะครับแล้วผู้โชคดีคนนั้นจะเป็นห้องไหน ไป ตามผมมา หนึ่งศูนย์สามห้องแรกยังไม่ต้องขึ้นบันไดไป และห้องแรกนะครับผม ไม่อยู่ซะงั้น สามหนึ่งเจ็ดครับ เราก็ไม่ต้องเคาะนะครับเพราะว่า ต้องกุญแจครับ สองศูนย์สี่ สวัสดีครับโอ้โหยังอยู่มืดๆเงียบๆนะครับ อยู่เงียบมากครับเงียบแต่ว่ามีรายการเกมพันหน้าอยู่ข้างในห้องนะครับนะครับผมมีครับมีครับ
มีครับมีครับมีครับ
ห้องผู้โชคดีที่สินเสนีนะครับผมก็เป็นห้องนี้ครับสองศูนย์สี่ครับเปิดมาห้องเงียบมากนะครับแต่ว่าเปิดเกมพันหน้าอยู่นะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้ยังไงก็ต้องตามสัญญาครับเราก็ต้องจ่ายค่าห้องให้เขาครับ ก็จ่ายไปเลยครับเงินรางวัลมูลค่า สามพัน บาทพร้อมด้วยชุดกิฟต์เซตจากผลิตภัณฑ์ตราเกษตรนะครับมอบไว้ให้เลยครับที่นี่ สัปดาห์หน้านะครับผู้โชคดีครับต้องเป็นคุณแน่นอนครับเสียงเคาะประตูที่อยู่หน้าห้องคุณต้องเป็นผมนะครับผมเปิดออกมาผมจะเข้ามาจ่ายค่าห้องให้อย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ